วิธีผูกเชือกเสื้อสเวตเตอร์ให้สวยงามเก๋ไก๋ แบบที่หนึ่งปมจีน แบบที่สองปมปรารถนา แบบที่สามปมเกล็ดหิมะ แบบที่สี่ปมปีผา แบบที่ห้าปมข้าวสาลี แบบที่หกปมแปดใบ แบบที่เจ็ดปมไฮเดรนเยีย